ตลาดลานนกจานช่วงเช้าเนาะครับ แม่ค้ายังนั่งรอลูกค้าอยู่ ลูกค้าก็คงสิมา มื้อนี้เป็นช่วงมื้อซื้อของอาหารการกิน ซื้อผักซื้อหมี่ ซื้อผลหมากรากไม้ใส่ห่อข้าวใหญ่เนาะครับ วันๆ ขออันไปเด้อ อันตับสองอันให้ข้อยนะ ห่อข้าวใหญ่ ฝักห่อข้าวใหญ่ ยังมีอยู่บ่เห็ด เห็ดเผิ้งยังมีอยู่ เห็ดเผิ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งยังหลงเหลืออยู่เด้อครับ ยังหลงเหลืออยู่ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งทาม
เหลือแบบงาม
ๆ จานละ 100 เนาะ จานละ 100 ครับ ของเหลือน้อยครับ มันเบิด ยามมันแล้ว เริ่มสิเบิดแล้วครับ แกงแซ่บ เห็ดเผิ้งนี่แกงแซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บ เห็ดผึ้ง เห็ดเผิ้งครับผม ใหม่ๆ ของใหม่ๆ ครับ มาฮอดใหม่ๆ จากฝั่งลาวขึ้นมาแล้ว อันนี้หวาย อันนี้กบ กบบ้านนะพี่น้อง กบบ้าน กบบ้าน หลายดี ออนซอน กบบ้าน ของแท้พี่น้อง ของแท้ ของแท้ ตัวละ 150 <laughs> ขออนุญาต
จานเท่าใดนี่
เอาไหมแม่ มันร่อยหรอครับ เหลือแล้วครับ เหลือบ่หลายแล้วแม่ มันเหลือบ่หลายแล้ว เริ่มเบิดแล้วเด้อครับนี่ อันนี้เป็นหวาย หวายลำ หวายต้นนะครับผม อันนี้กิโล ใส่ถุงเรียบร้อย 100 ตัวต่อ 115 บาทบ่ 100 ตัวต่อ 115 บาท แข็งแรง 100 ตัวต่อ 115 บาท แม่เราใส่ขี้ ลูกค้าสั่งให้ใส่ขี้ได้ไง <coughs> แม่น ข้าวโพดเดี๋ยวบ่ขาย 20 บาทบ่ขายบ่
ขายจ้ะ ฝักละ 10 บาทจ้ะ ค่ะ มาเลือกเอาเลยจ้า สวยๆ เลยจ้า
อันนี้บ่
จ้า ฝักละ 10 บาทจ้า
เอา 20 บาท
จ้า
พอได้ใส่ห่อข้าวใหญ่นี่นะ
ได้หมดทุกอย่างจ้า
ฮะ แม่นครับ ใหญ่
ฝักละ 10 บาท 10 บาท
อันมันบ่แบ่งขายบ่ 20 บาทก็ได้
มันก็ขาย
แบ่งบ่ 20 บาท
แบ่ง แบ่ง
แบ่งบ่
แบ่ง
บ่แบ่ง บ่แบ่งดอก
เพิ่นสิเอามาใหม่อยู่บ่จ๊ะ เหลือมาแบ่งโลดหั่น ขายแม่หมาเนี่ยนั่นน่ะ 9 บาท
เอาใส่ห่อข้าวใหญ่
แบ่งให้เพิ่นสิล่ะ
ครับผม บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง
5 บาทนะ ขายได้เบิดนั่นแหละ
ห่อข้าวใหญ่ ห่อข้าวใหญ่
เครื่องนึงน่ะ 20 บาท
ขอบคุณครับ อันนี้ซื้อข้าวโพดใส่ห่อข้าว
โอ้ย ได้ข้าวโพดสองฝัก ข้าวโพดฝักละ 10 บาทจ้า
ห่อ เอา 20 บาท ได้บ่แบ่ง
แต่ห่อข้าวบ่กินนำบ่
บ่ <laughs> สมัครบ่มักกินเด้อพ่อ บ่มักกิน
ขาย 40 บาท
อ๋อ แบ่งออกติล่ะ แบ่งออก คันขาย 40 แบ่งออก 20 บาทโลด มันจั่งขายง่าย เอาไปใส่ห่อข้าวซื่อๆ ดอก แม่มื้อนี้จ่ายไปนะฮะ จ่ายแล้วบ่ฮะ นั่น โอ้ย เจ้าก็ได้ แล้วบ่บอกข้อย <laughs> บ่ เออ เอา
30 บาทก็บ่
จะแม่นพ่อนะ เอามาแต่มัน คนบ่กินเนาะ บ่มี <laughs> เอาทอนมาซั่น เอาใส่นี่มาพ่อ ใส่มากัน เออ เอาไปใส่ห่อข้าวใหญ่พี่น้อง เพราะว่าเป็นช่วงข้าวห่อข้าวใหญ่ ครับผม <laughs> อันนี้เป็นซื้อไปห่อข้าวใหญ่ มันพี่น้อง มัน
เอาไปอีกเจ้า เอาไปเลยเจ้าบ่พอใจ
เอา ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามด้วยครับเด้อ ช่องน้อยๆ ใหม่ๆ ด้านในก็มีหลายอย่างอยู่ แต่ยังบ่ทันย่างไปเนาะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ รอสักครู่ อิหยังคะเนี่ย กินน้ำเพิ่นแล้วบ่ลูก กินน้ำเพิ่นแล้วบ่เนี่ย อุ้ย กินน้ำเพิ่นแล้วบ่เนี่ย น้ำขมบ่จักเนาะ ด้านในมีหลายอย่างอยู่ครับผม ยังบ่ทันย่างไป ยังไม่เดินไปเลย ไปเบิ่งอิหยังกัน ซื้อข้าวโพด แนวห่อข้าว ให้เบิ่งซื่อๆ บ่บรรยายดอก <laughs> ให้เพิ่นเบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งซื่อๆ ว่าบ่เป็น เออ เว้านำพอ เบิ่งคนขายงามซื่อดอก เบิ่งซื่อ เออ เบิ่งแต่แม่ค้า เออ เบิ่งแม่ค้านั่นล่ะ เออ บ่ได้เลย
50 บาท
อันนี้ 50 บ่
จ้ะ
เอาข่อยหนึ่ง เอาข่อยหนึ่ง เออ ครับผม อันนี้เป็นคลิปก็เลยบ่ได้เว้าหลาย เป็นคลิปซื่อๆ บ่ได้ไลฟ์สด เป็นคลิปซื่อๆ มันสิบ่เน่าบ่ฮะ ฝากได้บ่
ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เลย ฝากได้บ่
ได้ครับ
จะมาเอามื้อแลง
ครับผม
ซื้อแนวห่อข้าวพี่น้อง เป็นของกินพื้นบ้าน ผู้เฒ่ามัก ใส่ห่อข้าว นี่ผมซื้อแล้วพี่น้อง เป็น มีจิ้งหรีดแหน่ มีแม่เป้ง มีจีซอน แม่ต่อนี่พี่น้อง ลงห่อข้าวใหญ่ได้สบายเลยครับผม ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาเอาเด้อ
จ้ะ อย่าลืมนะ
ลืมกับมื้ออื่นก็ได้ <laughs> เอา ขอบคุณครับเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตาม ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเด้อ ด้านในครับหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวสักครู่รอเบิ่งคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ